เออ อย่างหนา อย่างหนา โอ้นะ โอ้ เหลือหน่อยเดียว <laughs> เออ อ๋อ จนไหล จนไหล เออ มาแล้ว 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 ขาดแล้ว เออ เอ้ย โอ้ย แก่นมันอย่างแดง
มันเป็นต้นแดงครับ ข้างในครับ
เออ เหรอ โอ้โห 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 โอ้ วันดูดคืน มาแล้ว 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 เออ
เดี๋ยวไปทิ้งเลยเนี่ย
เออ เอาไปทำโต๊ะบ่
ได้ครับ
โอ้ย ยกขึ้น โอ้ย ยังหนักนะเนี่ย
ได้ครับ แตก
เอาขึ้นได้ก่อน เออ เออ
เดี๋ยวผมครบเองเลย เดี๋ยวผมเอารถไถ
โอเค โอเค พอเลยเนาะ
อยากขึ้นไปรถต่อ เอารถไถมันแป้เนี่ย
ครับ ครับ